Bounds.
เอาเลยนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะเราอยู่ในเกม Last Day on Earth กันอีกแล้วนะสำหรับอ่า ซีซั่น 16 นะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน quest ของคุณลุงโอติสกันนะครับ ก็คลิปที่แล้วก็พูดชื่อผิดไปทั้งคลิปเลยเรียกแต่โอตินโอตินนะครับ จริงๆลงชื่อว่าโอติสนะครับนะ แล้วก็อีกอ่าอีกประเด็นนึงที่ผมพูดผิดคือเกี่ยวกับโกดังนะครับ โกดังที่เราได้ไปนะครับ ผมเป็นโกดังของมาคัสนะครับนะที่บอกไปในคลิปที่แล้วที่ว่ามันใช้เก็บของก็น่าจะเป็นไอ้นี่แหละโกดังนะครับนะ ก็คือมันสามารถเก็บของได้เยอะกว่ากล่องนะครับนะเก็บพวกวัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้างได้เยอะมากๆนะครับ แต่เก็บได้เฉพาะวัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้างบ้านเท่านั้นนะครับนะและเก็บได้เยอะกว่ากล่องมากไอคลิปที่แล้วผมบอกว่ากล่องเก็บได้เยอะกว่านะนั่นเป็นการให้ข้อมูลผิดๆนะครับ ผมอันนี้ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับสำหรับการให้ข้อมูลผิดๆนะครับนะ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมานะครับ ผมจะมาบอก trick นะครับ การทำ quest ไอ้นี่เลยนะครับ quest อ่าทดสอบความอดทนนะครับ อันนี้ผมก็ทำค้างไว้นะทำค้างไว้แล้วแหละเดี๋ยวจะมาเริ่มทำใหม่แต่ต้นให้ดูนะครับ แต่ก่อนอื่นเราไปทำ quest ของคุณลุงโอติสกันก่อนนะครับ ผมได้ทำ quest ทดสอบความอดทนนะครับ จนสามารถทำภารกิจต่อไปได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ quest กันเลยนะครับ ผม ฟังที่โอติสเล่านะครับ ผมนะก็ต้องขออภัยในคลิปที่แล้วด้วยครับเรียกชื่อผิดทั้งคลิปเลยนะครับนะ อันนี้ขอโทษจริงๆมาเราก็เตรียมอ่าพวกปืนอุปกรณ์มาเยอะพอสมควรนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปหาโอติสกันก่อนอ่าจดหมายที่ฉันพูดถึงเป็นจดหมายของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผมและเป็นจดหมายฉบับสุดท้ายนะครับผมอ๋อเขาให้เขาให้เราเอาไปหาผู้หญิงคนนั้นนะครับ ไปดูว่าเธอสบายดีหรือเปล่านะครับนะเพราะเขาก็ไม่อยากเสียผู้หญิงคนนั้นไปโอเคนะครับผมนะ ไปหาผู้หญิงที่โอคุณลุงโอติสว่านะครับ เราออกไปที่แผนที่กันก่อนนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวเราไปทำ quest หลักกันก่อนนะครับ เดี๋ยว quest ทดสอบความอดทนเราค่อยกลับมาทำอีกทีนึงโอเคไปกันเลยนั่งมอเตอร์ไซค์ไปเลยเป็นแบนโอเคครับเราก็ออกมาที่ map กันแล้วนะครับ เรามาดูหลุมฝังศพนะครับ ตรวจสอบชั้นใต้ดินนะครับ ผมที่สันเขาหินปูนอ้าวเราได้ลงชั้นใต้ดินแล้วเนี่ย ที่สันเขาหินปูนนะครับ ตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปกันเลยนะครับ ลงชั้นใต้ดินจะเจอซอมบี้โหดๆอีกไหมเนี่ย ดีนะผมเตรียมปืนมาเยอะเตรียมของมาดีอยู่พอสมควรนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาหาหลุมศพกันก่อนนะครับนะหลุมศพ ไปดูว่าผู้หญิงคนนั้นสบายดีไหมแต่ให้มาดูที่หลุมศพเนี่ยนะเออแปลกเหมือนกันนะ เดี๋ยวเตรียมอาวุธไว้ก่อนเลยครับแล้วก็ยา น้อยอันนี้เป็นปืนดีกว่าอ่าอ่าเอา เอ เค ไม่เอาตัวตีดีกว่าเราคงไม่ต้องใช้ เอ เค หรอก เอ เค เก็บไว้ใช้กับ quest ทดสอบความอดทนดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราตามหาหลุมศพกันก่อนเลย หลุมฝังศพนะครับ อ้าวไม่ได้เปลี่ยนเป็นย่องด้วย เก็บของก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นย่องนะครับผม มาเดี๋ยวเราไล่ดูกันเลยครับผม อ่ะเราเจอชั้นใต้ดินแล้วครับ ชั้นใต้ดินแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวสักครู่นะครับ <coughs> ต้องขออภัยนะครับผมเมื่อกี้อ่ะชั้นใต้ดินแบบนี้เราจะหาได้จากแมปทั่วไปนะครับนะหาจากแมปทั่วไปเราเห็นได้ตามปกติเลย เราเราต้องลงไปข้างล่างใช่ไหม น่าจะลงไปข้างล่างแหละเพราะให้ตรวจสอบชั้นใต้ดิน อ้าวไอหมาอย่าเพิ่งสิ อือ อ่าได้ค้อนด้วยโชคดี โอเคเดี๋ยวเราลงข้างล่างเลยนะครับผม โอเคนะครับเราก็ลงมาที่ชั้นใต้ดินกันแล้วครับต้องบอกว่าชั้นใต้ดินแบบนี้สามารถพบได้ทั่วไปเลยนะครับนะในแมปต่างๆของอ่าพวกแมปป่าต้นสนแล้วก็แมปหินนะครับผมนะแต่ว่าก็ ก็มาบางทีก็เจอบางทีก็ไม่เจอนั่นแหละโอเคเรามาดูกันก่อนเลย ดูเหมือนไม่ไม่ใช่อ่าดูเหมือนสภาพไม่เหมือนที่อยู่ของสตรีผู้สูงอายุเลยนะครับแล้วเราก็เจอคนที่นอนเจ็บอยู่คนนึงอันนี้คืออะไรเนี่ย อ่า อ๋อเปิดประตูนะครับ อ้าวตาย โอ้โหน่าจะเอาหน้ากากป้องกันแก๊สพิษมาด้วยเพราะกลิ่นมันแรงมากเดี๋ยวผมถือปืนไว้เลยดีกว่า เอหนักกว่านั้นใส่ชุดทหารไว้เลย <laughs> เพราะปกติแล้วนะครับในปกติแล้วอ่าซอมบี้ชั้นใต้ดินแบบนี้มันตีแรงกันมากนะครับนะเหมือนอ่าซอมบี้ที่อยู่ไอ้นั่นเลยท่อน้ำอ่ะตรงท่าเรือน่ะตีแรงนะครับ เดี๋ยวไปเช็คดูทีละห้อง โอเคเดี๋ยวห้องสุดท้ายมีฟันเฟืองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่ฟันเฟืองกันก่อนนะครับ อันนี้คืออะไร อ๋อเศษกระดาษ ข้อความเขียนด้วยหมึกที่จางแล้วบนกระดาษเก่าๆเขียนว่าฉันหวังว่าฉันจะคิดผิดนะครับผมนะแต่ถ้าลางสังหรณ์ของฉันถูกต้องและคุณอ่านข้อความนี้อยู่ คุณจะพบเธอที่สุดขอบโลก อืมที่ด้านล่างของกระดาษลงชื่อว่าโอติสนะครับอ๋อนี่เป็นเศษกระดาษของคุณลุงโอติสนะครับเป็นสมุดบันทึกของแกโอเคครับภารกิจก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะแค่นี้เลยให้มาตรวจสอบแค่นี้เลย เดี๋ยวเราไปดูนี่ดีกว่า ไหนดูซิในห้องนี้มีอะไรเอ่ย อืม เป็นห้องโล่งๆนะครับผมนะ ไม่มีใครอยู่มาเกินยี่สิบปีแล้วมั้ง โอเคครับ ก็ไม่มีคนอยู่นะครับ เป็นห้องโล่งๆ แล้วก็ อ่า แล้วก็ เอ้ย เฮ้ย เหมือนมันจะมีปลาเค็ม อ๋อ อ๋อ ไอตัวนี้ ตัวนี้ ไอตัวนี้ตีไม่แรงนะครับผมนะ แต่เราดูซิ อ่า ได้ชุดสวัสดแต่ไม่เป็นไร โอเค ตัวนี้มันจะตีไม่แรงนะครับ แต่ว่ามันตีได้เรื่อยๆ <laughs> เลือดมันเยอะมาก เลือดมันเจ็ดร้อยอ่ะ เอ้ย สองร้อยเองเหรอ โอเค ผมเหมือนจะเดาผิดไปนิดนึง โอเค เรามาลุยกันเลย จัดการมาเลยครับผม ผมฆ่าไอ้นี่เสร็จมันมีตัวอะไรออกมานะ โอเคเรียบร้อยแล้วครับผม ก็จัดการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนไอ้นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับผม เป็นศพธรรมดา ก็ quest ที่สองของคุณลุงโอติสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไหนเรามาดูไอ้นี่ก่อน ครอบครัวนะครับผมนะ คุณลุงโอติสโอเคเราตอนนี้เราเป็นที่เคารพของคุณลุงโอติสแล้วนะครับ เหลืออีก quest เดียวเราก็จะได้ตู้เย็นแล้วนะ เดี๋ยวผมจะขอกลับไปที่ชุมชนนะครับผมนะ เพื่อที่จะไปทำ quest ทดสอบความอดทนให้ดู แล้วจะบอก trick นะครับในการผ่าน quest ง่ายๆนะครับ หลังจากที่ตายมาหลายรอบอยู่เหมือนกันเสียปืนไปสิบกว่ากระบอกนะครับ ไปกันเลย โอเคนะครับ เราก็ออกมาที่ข้างนอกกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ชุมชนก่อนนะครับ ไปทำ quest ทดสอบความอดทน เดี๋ยวจะบอก trick ง่ายๆในการผ่านนะครับ มันเสียมันใช้ปืนน้อยกว่า quest ของไอ้มาคัสนะครับไอ้ quest ทดสอบความตั้งใจมันจะเสียปืนน้อยกว่า แต่เราต้องอ่าเสียเวลาเดินวนนิดนึงนะครับนะให้ระเบิดมันลงหัวพวกนั้นเอานะครับโอเคนะครับ เราก็มาถึงกันแล้ว เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชุดไปเลยนะครับ เป็นชุดทหารนะ มันจะเปลืองชุดหน่อยนะครับ แต่ก็เล็งก็หลบดีๆนะครับ โอเค อ่า เดี๋ยว เปลี่ยนเป็นปืน เอ เค นะครับ เพราะว่า เอ เค มัน damage เยอะนะครับ เอ เค damage เยอะกว่า เอ็ม สิบหก อีกนะครับนะนะเราไปหาคุณลุงโอติสอ้าวเดี๋ยวบอก อ่าไออย่างหนึ่งครับ เปลี่ยนเป็นไอ้กิ้งนะครับผมนะ skill เปลี่ยนเป็น skill กลิ้งนะครับ จะทำให้เราหลบหลีกได้ง่ายขึ้น เหมือน อ่า เหมือนจะกลัวมันหิวอ่ะ กินไว้ก่อนนะครับ มาเดี๋ยวเราไปหาคุณลุงโอติสกันก่อนนะครับผมนะ คุณลุงโอติสว่าไงเอ่ย หลังจากที่ผมทำ quest เสร็จ ป้าเอ้ย เธอมีโอติสคนอื่นงั้นเหรอ อ้าว คืออะไรนี่ ไม่รู้นะครับก็ของที่ใช้หยอดตรงนี้ก็หาได้จากเขาวงกตนั่นแหละนะครับโอเค หลังจากที่ผมค้างไว้นะผมค้างไว้ไอ้ระดับสามนะครับ พลังชีวิตสูงสุดของศัตรูเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกที่ง่ายๆก็คือมันจะมีระเบิดมาลงใช่ไหมครับผมนะแล้วเราสังเกตระเบิดดีๆนะครับระเบิดมันจะลงทั้งหมดประมาณ หกเจ็ด จุดนะครับแต่เราจะเล่นในมุมนี้นะครับผมนะก็คือมันจะลงตรงนี้จุดหนึ่งตรงนี้จุดหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับเดินวนดีๆเทคนิคก็คือให้เราเดินหลบหลีกตัวเล็กๆเออตัวใหญ่ไปก่อนแล้วก็เก็บตัวเล็กๆเพราะตัวเล็กมันวิ่งไวตัวใหญ่มันจะเดินช้านะครับตัวใหญ่มันจะเดินช้าเราก็เดินแล้วก็ให้ระเบิดลงใส่หัวมันเอานะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยอันนี้คือระดับสามก็คือยากสุดแล้วผมขอเลือกเป็น ยาต้าหรือคาร์บอนดีกว่าผมเอาไปคาร์บอนดีกว่าเพราะคาร์บอนจะได้ใช้เยอะกว่านะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเลือกเป็นคาร์บอนเลยดีกว่า มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลย เก็บตัวเล็กก่อนนะครับ ตัวไหนที่ระเบิดมีแววจะลงใส่หัวมันก็ไม่ต้องไปยิงนะครับเสียเวลามากนะฮะ โอเคครับตัวใหญ่ปล่อยผ่านเลยนะ เล็งแต่ตัวเล็กนะครับตัวใหญ่ปล่อยผ่านไปเลย กิ้งหลบครับ นะครับผมหลบเอานะครับผมกิ้งหลบอ่าให้ระวังตัวพ่นพิษไว้ด้วยนะครับผม โอเคเหลือแต่ตัวใหญ่แล้วเห็นไหม อ่าเห็นไหมมันลงปื้ม ระเบิดลงนะครับเราเดินวนแบบนี้นะครับเดินวนไปเรื่อยๆเลยครับผม เดี๋ยวระเบิดก็ลงใส่หัวมันเองเดี๋ยวผมหาวิธีเก็บตัวเล็กก่อนนะครับโอเคนะก็ไอตัวพ่นพิษเมื่อกี้ระเบิดก็ลงใส่หัวตายไปเรียบร้อยเลยแต่ตัวใหญ่นะครับอ่าส่วนถ้าเหลือแต่ตัวใหญ่เราเดินวนเลยครับผม อ่าเห็นไหมครับระเบิดลงตูมแค่นี้เลยครับผมไม่ต้องไปยิงครับเสียเวลาเออไอตรงนี้อาจจะเสียเวลาหน่อยแต่เราก็จะไม่เปลืองปืนนะครับเดินวน อ่าเห็นไหมครับระเบิดลงตูม เดินวนอยู่แค่นี้ครับผมเราใช้แค่สามจุดพอนะ ระเบิดมันจะลงทั้งหมดเจ็ดจุดนะครับแต่เราใช้แค่สามจุดนี้พอ ต่อไปลงตรงนี้ อ่าต่อไปมันจะลงตรงนี้นะครับผมมันจะลงข้างล่าง ไอ้ติดติดติดโอ้โหเกือบตายโอ้โหเมื่อกี้เดินติด นี่นี่นะครับระเบิดจะลงล่างตรงนี้นะครับผมคอยดูครับ เห็นไหมครับผม อ่าพอมันลงล่างตรงนี้เสร็จมันจะมาลงตรงนี้นะครับผมลงตรงกลาง อ่าครั้งต่อไปมันจะลงตรงกลางนะครับผม เดินเข้ามุมตรงกลางไหมครับเห็นไหมครับผมแต่ผมเดินเข้าไม่ทันนะต่อไปมันจะ ลงข้างล่างตรงนี้ครับผมเดี๋ยวสักครู่นะ โอเคมันจะลงมุมนี้อ่าว่าแล้วโอ้โหโดนคนเดียวเลย อ่าต่อไปมันจะลงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงไหนของมึงวะ <laughs> เหมือนไม่ทันนะครับระเบิดลงก่อน โอเค ไหนดูซิจะทันหรือเปล่าโอเคทันด้วยครับผม นี่ครับผมใกล้ตายแล้วนะเห็นไหมครับเราไม่ต้องยิงเลยเราเดินวนไปเรื่อยๆ ต่อไปน่าจะลงตรงกลางนี้ครับผมน่าจะตรงกลางนะเอาเลยใช่จริงด้วย โอเคนะครับจะตายหมดแล้วเห็นไหมเราไม่ต้องเสียเวลายิงเลยครับมันเดินช้านะ น่าจะมุมนี้นะต่อไปอ่าจริงด้วยกิ้งหลบครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวปั๊มเลือดก่อนเลย ต่อไปน่าจะมุมล่างนี่แหละ ปึ๊บ อ่าโอเคอ่าเหลือตัวนี่เหลือแค่นี้เหลือเลือดน้อยยิงมันครับโอเคก็ เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวกดรับของก่อนเลย โอเคเก็บทั้งหมดนะครับ มา โอเคเดี๋ยวจะอธิบายนะครับท่านผู้ชมก็เห็นไหมผม มันจะไม่ค่อยเปลืองปืนมากแต่เราต้องวิ่งหลบดีก็คือระยะการโจมตีของซอมบี้มันจะสั้นมากๆนะครับมันจะสั้นมากเดี๋ยวเพราะว่าเราต้องอยู่ไอการโจมตีของตัวใหญ่มันจะสั้นมากต้องเราเราต้องอยู่ชิดตัวมันจริงๆมันถึงจะตีเราได้นะครับ ก็เห็นไหมครับก็แบบ สบายนะครับผมนะก็หลบดีๆนะครับพยายามจัดการตัวเล็กก่อนเดี๋ยวเคลียร์ตัวเล็กก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับนะเดี๋ยวจะเล่นให้ดูอีกหนึ่งรอบ แต่รอบนี้จะรีคลิปนะครับคงไม่ทำคงไม่อ่าอธิบายเพราะจะเล่นให้ดูตั้งแต่ต้นเลยนะครับ โอเคครับผมนะก็เรียบร้อยกันไปแล้วนะครับ ก็เล่นไปดูรอบนึง ก็ทุลักทุเลอยู่พอสมควรนะครับนะเมื่อกี้พลาดไปตายด้วยรอบนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวเติมไปให้เต็ม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ quest การทดสอบความอดทนนะครับ แล้วก็ quest หลักของมาคัสเออของคุณลุงโอติสนะครับนะ ก็ของ quest หลักมันไม่มีอะไรมันยากหรอกไม่มีอะไรมากนะครับ มันมายากตรงนี้แหละ quest ทดสอบความอดทน ก็พยายามเดินหลบระเบิดเอาเมื่อกี้ผมก็ <laughs> วิ่งจนหัวปั่น มันจะยากหน่อยก็คือถ้ามีตัวพ่นพิษออกมา อันนี้มันจะยากหน่อยเราก็พยายามจัดการตัวพ่นพิษให้ได้ก่อน ตัวเล็กที่มันวิ่งเร็วจัดการมันให้ได้ก่อนนะครับ ส่วนตัวใหญ่มันวิ่งช้า ถ้าเราไม่ไปยืนแนบกับมันจริงๆ ไม่ยืนชิดจริงๆ มันจะตีเราไม่ได้นะครับผมนะ มันจะทำ damage เราไม่ได้ ก็ประมาณนี้แหละ เดินให้ระเบิดลงใส่หัวเอานะครับ ก็เมื่อกี้ก็เสียปืนประมาณสามกระบอกนะ ก็เปลืองปืนเปลืองชุดอยู่นะครับ แล้วก็เปลืองเลือดด้วยนะครับ ถามว่าของที่ได้มาคุ้มไหมก็คงจะคุ้มแต่บัตรตำรวจนี่แหละนะ ถ้าใครแบบเจอบัตรตำรวจฟ้าก็จะโชคดีไปนะครับนะ โอเค เดี๋ยวสำหรับ อี พี นี้ผมขอทิ้งไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ quest ของคุณลุงโอติสนะครับผมนะเราก็อ่าแล้วก็อยู่ที่ระดับ เป็นที่เคารพแล้วนะครับนะเหลือ quest หลักอีก quest เดียวนะครับ เราก็จะได้ตู้เย็นกันแล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวตู้เย็นให้ดูอีกทีนึง ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้านะครับนะ ก็มาวันไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ quest หลักได้ได้ทำ quest หลักตอนไหนก็จะอัดคลิปตอนนั้นแหละนะครับ ก็ใครที่ดูจนจบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับอ่ามีคนมาเม้นต์นะครับผมมีคอมเมนต์ว่าอยากเล่นกับพี่ด้วยคือยังไม่มี clan นะครับนะยังไม่ได้สร้าง clan อะไรเลยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวมี clan จะมาบอกอีกทีนึงนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมขอบคุณใหม่ครับขอบคุณขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม
Bounds.